พี่ตุ้ย
สวัสดีครับ ผมจะตำส้มตำ ปลาร้า สูตรตุ้ยเผ็ดมาก เริ่มแรกเราก็ต้องใส่ เส้นมะละกอลงไปนะครับ พริกตำไปแล้ว ใส่กระเทียมดอง ใส่มะเขือเทศ นะครับ ใส่มะเขือเทศลงไป แล้วก็ใส่เส้น มะละกอที่สับไปแล้ว ตำให้เข้ากัน จนให้มะเขือเทศ ออกเป็นน้ำนะครับ มันคือรสชาติ สูตรเด็ดอยู่ตรงนี้ โขลกตามหนักมือนะครับ ส่วนปลาร้าเนี่ยเอามาจากจังหวัดหนองคายเป็นปลาร้า แม่น้ำโขงซึ่งเป็นปลาร้าที่อร่อยที่สุดในโลก ผ่านการต้มกรองอย่างดีโดยสูตรคุณน้าแอม
จังหวัดบึงกาฬเด้อ
โอ้จังหวัดบึงกาฬพูดทีเปลี่ยนเป็นจังหวัดบึงกาฬแล้ว จังหวัดน้องใหม่จังหวัดที่77นะครับจากนั้นก็ใส่มะนาว จะใส่แค่ชิ้นเดียวก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะเปรี้ยวเกินไป แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าครับจะสำคัญในตรงนี้ รสชาติตามชอบนะครับ ถ้าชอบนัวลึกก็ใส่เยอะ จากนั้นก็ ใส่น้ำตาลนิดนึง ถ้าแล้วแต่คนชอบนะครับหวานมากหวานน้อย แต่ส่วนมากทางอีสานเขาไม่ชอบกินหวานกัน ไม่มีปูนะครับถ้ามีปูก็จะรสชาติจะยิ่งขึ้น แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าสูตรจริงๆก็คือใช้ปูนา เป็นไงครับต้องลองชิมดูนะครับคราวนี้ หยิบช้อนมาก่อน มันไม่เปรี้ยวครับใส่มะนาวอีก ใส่ปลาอีกนิดนึง โอเคครับ ต่อไปว่าเสร็จพิธีส้มตำ ก็หยิบจานมา อาหารประจำภาคอีสานครับส้มตำครับ ดูเลยครับสีสันน่ารับประทานมาก นี่ครับส้มตำสูตรตุ้ยอาทิตย์